สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำงบกำไรขาดทุนแล้วนะคะซึ่งงบกำไรขาดทุนที่เราจะทำเนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้นักเรียนเห็นมาเป็นแบบขั้นเดียวกับแบบหลายขั้นนะคะไม่ว่าจะทำแบบขั้นไหนก็ตามรูปแบบก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่มันก็ยังคงใช้ชื่อบัญชีที่อยู่ในหมวดรายได้และหมวดค่าใช้จ่ายเหมือนกันเพียงแต่ การเขียนรายละเอียดลงไปในนั้นอาจจะมีความต่างแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่นักเรียนก็ไม่ต้องกังวลใดๆการที่นักเรียนจะเขียนงบการเงินที่ชื่อว่างบกำไรขาดทุนถูกต้องได้นั้นนักเรียนต้องฝึกทำบ่อยๆซ้ำๆไม่มีใครดูคลิปนี้ครั้งเดียว แล้วทำได้เป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่ะนักเรียน มันต้องถูกฝึกทำหลายๆครั้ง มากๆต้องเป็นคนขยันจริงๆอะค่ะถึงจะจำรูปแบบจำขั้นตอนกระบวนการของมันได้ถ้านักเรียนจำได้เข้าใจได้ไม่ว่านักเรียนจะเรียนบัญชีใดก็ตามที่ทำเกี่ยวกับงบการเงิน มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะนักเรียนเพราะงบการเงินทุกบัญชีมันทำเหมือนกันหมดนะคะอ่ะเราจะมาดูแบบขั้นเดียวก่อน เราจะทบทวนว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรกันมาหนึ่งเราทำอะไรกันมาคะเราปิดบัญชีมาแล้วถูกต้องไหม โอ้โนเราปรับปรุงเราปรับปรุงบัญชี สองเราปิดบัญชี สามเราทำงบทดลอง หลังปิดบัญชี และเราจะเอางบข้อมูลที่อยู่ในงบทดลองหลังปิดบัญชีมาทำงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงิน เราจะมาเริ่มที่งบกำไรขาดทุนก่อน เวลาทำงบกำไรขาดทุนอ่ะนี่ถ้าโจทย์บอกว่าอ้าวทำแบบขั้นเดียวนักเรียนก็ต้องจำรูปแบบของมันให้ได้ เพราะนี่มันคือมาตรฐานของมันนะคะในการทำงบกำไรอันดับแรกเลยหัวงบหัวงบประกอบไปด้วยสามบรรทัดบรรทัดที่หนึ่งให้เขียนชื่อกิจการบรรทัดที่สองให้เขียนว่างบกำไรขาดทุนบรรทัดที่สามสำหรับปีสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วนักเรียนจะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยสี่คอลัมน์ด้วยกันคอลัมน์แรกจะเป็นชื่อ ชื่อหมวดและชื่อบัญชี คอลัมน์ที่สองจะเป็นรายละเอียดเขียนคำว่ารายละเอียดแล้วนักเรียนจะเห็นว่ามันมี หนึ่งถึงหก ที่อยู่ในวงเล็บนั่นหมายความว่ารายละเอียดประกอบงบ รายละเอียดประกอบงบหมายความว่าอย่างไรรายได้จากการขายการที่มันจะมาเป็นล้านแปดตัวนี้แสดงว่ามันผ่านกระบวนการคำนวณอยู่นอกงบ อยู่นอกงบคืออยู่อีกกระดาษอีกแผ่นหนึ่งอะค่ะอยู่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งสมมติว่านักเรียนกำลังจะทำงบกำไรขาดทุนอยู่หน้าที่หนึ่ง รายละเอียดประกอบงบจะอยู่ในในแผ่นที่สอง เพื่อที่จะเขียนคำนวณว่ารายได้จากการขายกว่ามันจะมาเป็นล้านแปดตรงเนี้ย มันเอาอะไรไปบวกอะไรลบอะไรนักเรียนเข้าใจไหม บางคนจะสงสัยต่อเอาแล้วทำไมไม่เขียนทั้งหมดลงไปในงบนี้เลยไม่ได้ค่ะมันจะทำให้งบนี่ใหญ่โตมากค่ะนักเรียนใหญ่โตแบบยาวเป็นหางว่าวไม่ได้มันต้องสั้นกระชับถ้าคุณอยากรู้ว่ายอดขายล้านแปดเนี่ยมาได้ยังไงให้คุณไปดูรายละเอียดงบที่หนึ่งที่อยู่ท้ายงบกำไรขาดทุนตัวเนี้ยนะคะ อันนี้คือคอลัมน์ที่สอง คือคำว่ารายละเอียดมันจะมีทั้งหมดหกรายละเอียดนักเรียนก็ต้องจำไว้ คอลัมน์ที่สามก็จะเป็นจำนวนเงิน เป็นจำนวนเงิน คอลัมน์ที่สี่ก็เป็นคอลัมน์จำนวนเงินเหมือนกันแต่เป็นคอลัมน์จำนวนเงินที่เป็นเหมือนสุทธิออกไปก่อนออกไปทางด้านขวาสุดเลยเหนือของมันก็จะต้องเขียน หน่วยหน่วย หน่วยหน่วยเงินนะคะเป็นบาทประเทศไทยเราใช้บาทใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องจำประกอบไปด้วยหัวงบและตัวงบตัวงบมีทั้งหมดสี่คอลัมน์แล้วสังเกตชื่อบัญชีและชื่อหมวดมีการเยื้องที่ไม่เหมือนกัน ชื่ออะไรที่ต้องชิดซ้ายสุดชื่ออะไรที่ต้องมีสเต็ปเข้าไปประมาณห้าเคาะถ้าเราเรียนเป็นเคาะพิมพ์ดีดก็ห้าเคาะหรือประมาณเข้าไปอีกสักประมาณสองเซนอะไรลักษณะเนี้ยนะมีอะไรบ้างนี่คือรูปแบบที่นักเรียนต้องจำจะประกอบไปด้วยรายได้จากการดำเนินงานรายได้จากการดำเนินงานประกอบไปด้วยอะไรรายได้หลักรายได้หลักก่อนเลยก็คือรายได้จากการขายแล้วก็รายได้อื่นๆแล้วก็เขียนคำว่ารวมรายได้เห็นไหมคะรวมรายได้นี่คือสุทธิของรายได้หมดแล้วจบแล้วแค่นี้ล้านแปดเข้าใจยังคะ เสร็จปุ๊บก็จะเป็นชื่อค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างก็จะประกอบไปด้วยต้นทุนขายค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการบริหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็จะมีทั้งหมดสี่ค่าใช้จ่ายหลักๆนะคะค่าใช้จ่ายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีการคำนวณมาก่อนแล้วถึงจะเอามาใส่ในงบได้อยู่ๆจะเอามาใส่ทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มันจะทำให้งบเราดูใหญ่โตเทอะทะดูยากแล้วก็ดูรกมากเกินไป แล้วก็รวมค่าใช้จ่ายออกไป เอารายได้หักค่าใช้จ่ายกลายเป็นกำไรสุทธิก่อน ต้นทุนทางการเงินก็เขียนไปต้นทุนทางการเงินก็จะเป็นรายละเอียดที่อยู่ในลำดับที่เจ็ดนะคะลำดับที่เจ็ด ก็ต้องไปดูว่าไอ้ต้นทุนทางการเงินน่ะถ้าเป็นชื่อบัญชีมันประกอบไปด้วยชื่อบัญชีอะไรเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันตรงนั้นอีกทีหนึ่งข้อมูลก็คำนวณออกมาเป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายถึงจะเป็นกำไรสุทธิเห็นไหมคะกำไรสุทธิตัวนี้ยอดมันก็จะต้องไปเท่ากันกับ ที่เราทำการปิดบัญชีมันจะเท่ากันอันนี้พูดในภาพรวมให้นักเรียนเห็น ว่ามันจะเป็นแบบนี้ นะมีทั้งหมดสี่คอลัมน์มีสองส่วนหัวงบตัวงบตัวงบมีทั้งหมดสี่คอลัมน์ชื่อบัญชีตัวไหนชิดซ้ายตัวไหนเยื้องเข้ามาสองเซนคอลัมน์ที่สองคืออะไรคอลัมน์ที่สามคือเงินอะไรคอลัมน์ที่สี่คือเงินอะไร ข้อมูลเหล่านี้ เอามาจากไหนเอามาจากงบทดลองหลังรายการปรับปรุงทั้งหมด นะนะคะเราจะมาดูครูจะยกตัวอย่างแบบคร่าวๆนะให้นักเรียนดูแบบคร่าวๆนะที่เหลือนักเรียนสามารถดูเองเป็นทั้งหมดนะคะดูรายได้จากการขายอยู่ๆก็มาเป็นล้านแปด เราก็ต้องไปดูรายละเอียดที่หนึ่งว่ามันมันมาจากไหนเวลานักเรียนทำนักเรียนก็จะต้องไปทำรายละเอียดที่หนึ่งโอ้โหคนละเรื่องคนละราวเลย ขอโทษนะคะนักเรียนเนี่ยรายละเอียดประกอบนักเรียนก็ต้องเขียนรายละเอียดประกอบงบการเงินนะคะ รายละเอียดที่หนึ่งรายได้จากการขาย ขายสินค้าเนี่ยเขามีแค่หนึ่งแปดสองสองหกห้าศูนย์ แต่มันมีรับคืนและส่วนลดจ่ายซึ่งเราจะต้องเอาไปหักเด็กบัญชีต้องรู้นะคะว่าการที่เราจะหายอดขายสุทธิได้นั่นหมายความว่าขายหักรับคืนและส่วนลดจ่ายจึงจะกลายเป็นขายสุทธิ เพราะฉะนั้นยอดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์ตัวนี้จึงไปปรากฏอยู่ในงบกำไรขาดทุนนักเรียนดูงบกำไรขาดทุนของนักเรียนควบคู่ด้วยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเอ้ยทำไม รายได้จากการขายถึงเป็นยอด ยอดนั้นนี่แหละค่ะรายละเอียดประกอบงบเวลาคนเขาดูงบเขาจะดูเลยว่าเอ๊ะทำไมยอดขายถึงเป็นหนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบเขาก็จะมาดูรายละเอียดประกอบงบอ๋อเพราะว่ามันเป็นขายสินค้าโทษทีเพราะว่ามันมีขายสินค้าหักด้วยรับคืนและส่วนลดจ่าย เห็นไหมคะนะ ก็จะได้ยอดนี้เราก็เอาไปใส่ รายละรายรายได้อื่นๆนักเรียนดูนักเรียนดูงบกำไรขาดทุนนักเรียนต้องเปิดงบกำไรขาดทุนของนักเรียนควบคู่กันกับสิ่งที่คุณครูอธิบายนะเพราะคุณครูจะไม่ย้อนขึ้นย้อนลงมันจะทำให้นักเรียนตาลายรายละเอียดอื่นๆมันก็คือ รายได้อะไรคะ รายได้เบ็ดเตล็ดนะเราก็จะเอามาใส่เราจะไม่ใส่คำว่ารายได้เบ็ดเตล็ดลงไปในงบแต่เราจะใช้คำว่ารายได้อื่นนะเป็น step ที่สองมันไม่มียอดใดมาคำนวณกับมันนักเรียนก็ใส่ไปยอดเดียวนั่นแหละค่ะแล้วก็ใส่ยอดรวมแล้วก็เอายอดเนี้ยไปใส่ เขาให้ใช้คำนี้ค่ะนักเรียนภาษาที่อยู่ในงบรายได้จากการขายรายได้อื่นแล้วก็ใช้คำว่าต่ออะไรคะ แล้วก็รวมรายได้ใช่ไหมคะนักเรียนก็รวมรายได้ของมันไปนะรวมรายได้ของมันไปตรงนั้นนะคะ รวมรายได้ของมันก็จะได้หนึ่งล้านแปด แสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบต่อไปต้นทุนขายเห็นไหมคะจำจำภาพต้นทุนขายได้ไหมคะ ต้นทุนขายเหล่านี้นักเรียนก็เอาข้อมูลมาจากงบทดลองหลังรายการปรับปรุงค่ะสินค้าต้นงวดเท่าไหร่คะเนี่ยโจทย์ก็อยู่ในงบทดลองนั้นหมดเลยบวกด้วยซื้อสุทธิซื้อสุทธิประกอบไปด้วยซื้อสินค้าบวกค่าขนส่งเข้าเห็นไหมคะ หักส่งคืนส่วนลดรับ ก็ออกไปเป็นยอดซื้อสุทธิเอาสินค้าต้นงวด เก้าหมื่นแปดพัน ตัวนี้บวกด้วยซื้อสุทธิ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ตัวนี้ กลายเป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขายหักสินค้าคงเหลือปลายงวดอันนี้ก็คืออยู่ในงบทดลอง เอ่อ อยู่ใน เอ่ออยู่ในงบทดลองหลังรายการปรับปรุงนะนักเรียนจะเห็นว่ามันจะอยู่ในรายการที่เท่าไหร่นะ อยู่ในรายการที่ เอ่อ อยู่ในข้อมูลเพิ่มเติมโทษทีเห็นไหมนะ อยู่ในข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมฮะอยู่ในข้อมูลเพิ่มเติมสินค้าคงเหลือปลายปีอยู่ในข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนในงบทดลองหลังรายการปรับปรุงที่เป็นสินค้าคงเหลือตัวนั้นมันก็ยังคงเป็นสินค้าต้นงวดนะนักเรียนที่อยู่ในงบทดลองหลังรายการปรับปรุงที่มันอยู่ในลำดับที่ ลำดับที่หนึ่งศูนย์ห้า งบทดลองหลังรายการปรับปรุงที่ชื่อบัญชีสินค้าคงเหลือหนึ่งศูนย์ห้านั่นคือสินค้าคงเหลือต้นปีนะไม่ใช่ปลายปีนะปลายปีมันจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนก็มาหักไปก็กลายเป็นยอดต้นทุนขายนักเรียนก็เอาต้นทุนขายตัวนี้กลายเป็นรายละเอียดที่สามที่นักเรียนจะต้องเอาไปใส่ใน ในงบนั้นนะคะ รายละเอียดที่สี่นักเรียนจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายในการขายทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็น หกแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยสิบสอง ค่าใช้จ่ายในการขายกับค่าใช้จ่ายในการบริหารบางคนแยกไม่ออกค่าใช้จ่ายในการขายนักเรียนขาย เงินเดือนพนักงานขายเนี่ยค่าใช้จ่ายในการขายแน่นอนค่านายหน้าคุณขายได้เยอะคุณก็ได้ค่านายหน้ามากคุณขายคุณก็ต้องส่งสินค้าไปให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นค่าค่าขนส่งที่คุณจะต้องจ่ายก็คือค่าขนส่งออก ทีนี้ไอ้พวกค่าสาธารณูปโภคอะไรทั้งหลายแหละนักเรียนจำตารางได้ไหม จำตารางที่อยู่ ในข้อที่ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมข้อที่แปด การปันส่วนค่าใช้จ่ายข้อมูล ในข้อที่แปดที่เขาจะให้มีการจ่ายค่าสาธารณูปโภคเงินสมทบกองทุนประกันสังคมวัสดุสำนักงานใช้ไปค่าเช่าสำนักงานค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ค่าเสื่อมราคาค่าตกแต่ง นักเรียนจำได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าให้เป็นค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการบริหาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าสาธารณูปโภคอ่ะ ถ้าเป็นของขายเนี่ยให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นของบริหารให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายอดที่เขาให้มา เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ ที่อยู่ในงบทดลองหลังรายการปรับปรุงเนี่ยมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งกัน หกสิบ กับ สี่สิบ หกสิบ กับ สี่สิบ มันก็เป็นร้อยไหมล่ะอ่าใช่ไหมคะก็คูณกันไปออกไปออกยอดไปให้มันครบนะคะ อันไหนที่เขาไม่ได้แบ่งสัดส่วนนักเรียนก็ใส่ยอดในงบทดลองหลังรายการปรับปรุงได้เลยที่เป็นค่าใช้จ่าย บางคนจะแยกไม่ออกอ่ะดูต่อนะค่านายหน้าขายมากก็ได้ค่านายหน้ามากเวลาขายของได้ก็ต้องจ่ายค่าขนส่งออกไปให้ลูกค้าค่าสาธารณูปโภคอันนี้เขาเขาบอกมาว่าให้ขาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมโจทย์ก็บอกให้มาว่าให้ขายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดแสดงสินค้าอันนี้มันก็เกี่ยวกับการขายอยู่แล้วนะวัสดุสำนักงานใช้ไปนะโจทย์ก็บอกว่าให้แบ่งไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเช่าสำนักงานโจทย์ก็บอกมาแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์เครื่องตกแต่งก็แบ่งไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่าเสื่อมราคารถบรรทุกอันนี้ก็คือบรรทุกของ ไปขายประมาณนั้นนะก็ใส่เข้าไปแล้วก็รวมแล้วก็เอายอด หกแสนสามหมื่นสองพัน ตัวนี้ค่ะนักเรียนเอาไปใส่ในงบกำไรขาดทุนตรงรายละเอียดที่สี่ เห็นไหมคะ นักเรียนก็ไปที่รายละเอียดที่สี่ก็เอายอดเดียวยอดสุดท้ายของมันตรงเนี้ยไปใส่ในรายละเอียดที่สี่เปิดงบควบคู่ไว้นะ ต่อไปรายละเอียดที่ห้าค่าใช้จ่ายในการบริหารพอนักเรียนเอาค่าใช้จ่ายของขายไปหมดแล้วที่เหลือก็เป็นบริหารนะคะนักเรียนก็เก็บมาให้หมดแล้วกันที่มันเป็นตระกูลค่าใช้จ่ายหมวดห้านะเก็บมาให้หมด นะคะเก็บมาให้หมดก็กลายเป็นของบริหารไปก็ใช้ยอด เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน ตัวเนี้ยนะคะ เอาไปใส่ในรายละเอียดที่ห้าเอ้ยโน เออถูกแล้วในรายละเอียดที่ห้าก็เป็น เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบแปด ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นค่าใช้จ่ายอื่นก็คือผลขาดทุนจากสินค้าโจรกรรมอ่าผลขาดทุนตัวนี้ถือเป็นค่าใช้จ่ายมันจะมีอยู่ในงบทดลองหลังรายการปรับปรุงอยู่แล้วยอด สองหมื่นสองพันห้าร้อย มันไม่มีการคำนวณใดๆนักเรียนก็ต้องเอามาแสดงโชว์นะคะ ก็ใส่ยอดไป ในงบ กำไรขาดทุนตรงรายละเอียดที่หกเปิดควบคู่กันด้วยนะ อ่าเสร็จปุ๊บนักเรียนก็เขียนตัวเลขออกมาว่ารวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นก็เป็น หนึ่งล้านเจ็ด แสนหนึ่งหมื่นหกสิบ บาท แล้วก็ เอารายได้ค่ะเอารายได้ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบ ไปลบกับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกสิบ ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นกำไรสุทธิก่อนต้นทุนทางการเงินคือ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะต้นทุนทางการเงินเด็กบัญชีต้องจำอะไรคือต้นทุนทางการเงินเวลาเราไปติดต่อธนาคารเพื่อทำธุรกรรม นะไปติดต่อธนาคารเพื่อทำธุรกรรม มันก็จะ มีการเสียค่าธรรมเนียมธนาคารก็ถือว่าเป็นต้นทุนทางการเงิน เวลาเราไปกู้เงินกิจการไปกู้เงินมีการจ่ายดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจ่ายที่จ่ายไปเขาก็ถือว่าเป็นต้นทุนทางการเงินมันก็จะมีอยู่แค่นี้เนี่ยอันนี้อันนี้ก็คืออยู่ในงบ ทดลองหลังรายการปรับปรุงนักเรียนก็เอามาแสดงบวกกันได้ยอด หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ก็เอายอดเนี้ยกลับเข้าไปใส่ในงบกำไรขาดทุนตรงรายละเอียดที่เจ็ด หลังจากนั้นนักเรียนก็เอาไปหักออกจากกำไรสุทธิก่อนต้นทุนทางการเงินก็จะกลายเป็นกำไรสุทธิ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ นักเรียนต้องทำข้อมูลรายละเอียดพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนึกออกไหมคะให้เรียบร้อยก่อนนะพอทำเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ค่อยเอาไปใส่ใน งบ กำไรขาดทุนเห็นไหมคะรายละเอียดพวกนี้ มันก็จะมาใส่ตรงตามนี้ให้หมดสำคัญคือ จำรูปแบบของการเขียนงบตรงนี้ให้ได้ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ต้องจำไม่จำทำไม่ได้นะคะบอกไว้เลยนะคะไม่จำทำไม่ได้พูดไว้เลยนะคะ อันนี้คือกรณีแบบ ขั้นเดียว แบบหลายขั้น แบบหลายขั้นทำเหมือนกันใช้ข้อมูลเดียวกันนะคะใช้ข้อมูลรายละเอียดประกอบงบเหมือนกันแต่ครูจะอธิบายในภาพรวมให้นักเรียนดูว่ามันมีอะไรบ้างตัวหัวงบ หัวงบสามบรรทัดเหมือนกันค่ะชื่อกิจการชื่องบกำไรขาดทุนสำหรับปีสิ้นสุดวันที่คอลัมน์มีกี่คอลัมน์คะมีสี่คอลัมน์เหมือนกันมีสี่คอลัมน์คอลัมน์แรกเป็นชื่อ ชื่อชื่อของมันเนี่ยค่ะเริ่มจากรายได้ก่อนรายได้จากการขาย เห็นไหมคะต้นทุนขาย รายได้หักต้นทุนขายกลายเป็นกำไรขั้นต้น แล้วก็ไปบวกกับรายได้อื่นกลายเป็นกำไรก่อนหักค่าใช้จ่าย แล้วก็ มีค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการบริหารค่าใช้จ่ายอื่นบวกกันรวมเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็เอารายได้ล้านสี่ตรงเนี้ย นะคะ รายได้ตรงเนี้ยกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย มาหักค่าใช้จ่ายล้านสามกลายเป็นกำไรสุทธิก่อนต้นทุนทางการเงิน แล้วก็หักด้วยต้นทุนทางการเงินกลายเป็นกำไรสุทธิไม่ว่าคุณจะทำขั้นเดียวหรือหลายขั้นนะนักเรียน กำไรเท่ากันเหมือนเดิมแปดแปดหกสี่ศูนย์ เวลาปัญหาของนักเรียนคือนักเรียนต้องจำรูปแบบมันให้ได้การเขียนภาษาพวกนี้เนี่ยภาษาที่เขียนตรงนี้ มันจะตายตัวของมันอยู่แล้ว ต้องจำภาษาตรงนี้ให้ได้ รายละเอียด หนึ่งถึงเจ็ด เหมือนกันแต่พอมันสลับปุ๊บในเมื่อมันใช้รายละเอียดเดียวกันเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นถึงความสลับตัวเลขนะ แล้วก็คอลัมน์เงินตรงไหนที่จะต้องใส่ในคอลัมน์ที่สามคอลัมน์เงินตรงไหนที่จะต้องใส่ในคอลัมน์ที่สี่นี่คือรูปแบบที่ในการจำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคาดหวังในขั้นตอนเดียว เนี่ยคาดหวังตัวเนี้ย เนี่ย จำตัวนี้ให้ได้ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ สักอันเถอะ สักรูปแบบหนึ่งเถอะ นะคะ โอเคไหมคะ หนึ่ง จำรูปแบบการเขียนงบให้ได้ก่อนมีหัวงบเขียนสามบรรทัดถูกแล้วหรือยัง ตัวงบมีสี่คอลัมน์คอลัมน์ที่หนึ่งเขียนอะไรบ้างในแต่ละรูปแบบคอลัมน์ที่สองคืออะไรบ้างคอลัมน์ที่สามคืออะไรคอลัมน์ที่สี่คืออะไร ลำดับถัดไปคือรายละเอียดประกอบงบในแต่ละชื่อนั้น มีชื่อบัญชีอะไรบ้างที่จะต้องเอามาบวกลบกัน นั่นแหละคือสิ่งที่นักเรียนจะต้องไปจัดการตัวเองให้ได้ และไม่ใช่เฉพาะวิชาของครูนะคะที่งบการเงินเป็นแบบนี้ทุกบัญชีงบการเงินจะเป็นลักษณะนี้เกือบทั้งหมดอยู่แล้วเพราะมันเป็นมาตรฐาน ที่จะต้องทำกันเหมือนกันอยู่แล้วเพียงแต่รายละเอียดของชื่อบัญชีก็จะแตกต่างกันตามชื่อบัญชี นะตามวิชานะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจอันนี้คืองบกำไรขาดทุนเดี๋ยวคลิปถัดไปถึงจะเป็นงบแสดงฐานะการเงินนะคะ